โอเคเรามาต่อกันที่รูทอื่นซึ่งเหลืออีก2ทางแยกพอดิบพอดีกับตอนจบอีก2แบบเราจะต้องกลับไปที่ตรงนี้อีกครั้งหนึง่งซึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการไปรูทบนก่อนเหมือนเดิมมัพเราจะสกปบทสนทนาช่วงแรกแล้วก็เลือกทางเลือกที่แตกต่างออกไปกที่จะชอบสแตนพีน่า พวกเราแค่ไม่สนใจเธอก็ได้อลองตอบชอยนี้ก่อนเราไม่สนใจจากนั้นก็ช่วงนี้งดไปที่สำนักพิมพ์ใหญ่ก่อนก็แล้วกันเพื่อจะได้ไม่ต้องเจอกับคุณคีนะ่า <c oughs> ยังไง <c oughs> <c oughs> หลีกเลี่ยงปัญหาด้วยวิธีนี้แหละง่าย นี่คือสตอรี่ใหม่ยังไม่ต้องสงสัยรุทใหม่แน่นอนแอสตราเซนเนกานะ ปัญหานึกยังไงเอกไอ้แก๊งนั้นถึงทำตัวเป็นพวกโจล่าสมบัติขุดของคนคน,คน,นู้นคนนี้เขาซีสวยไอ้เจี่ยมึงทำอย่างงี้ไม่ต่างอะไรกับพวกโจล่าสมบัติเลยขุดมั่วนซวยไปแคทเทอรีนครับอีกแล้วนะฮะที่เราเจอบอกแคทเทอรีนเรื่องที่โกรโร่กำลังตามหากล่องที่ฝังอยู่นนหลงไม่อยู่แล้วใช่ไหม กลายเป็นย่งนันไม่ได้วะ โ่นักประจนภัยนะไม่ใช่พวกเรานะสิอือก็เดี๋ยวไปดูที่โรงน้ำชาของหมาน้อยตรงน,นั้นก่อนก็ได้กินมอ้อไฟอะสิ ไม่หรอกจริงๆคือฝีมือโทมัสมันนแหละอี่้าต้องโทษไอ้โทมัสมันนะ่ะที่เปลี่ยนจากที่กินน้ําชาเป็นที่กินหม้อไฟแทนวิ่งทางไหนใกล้สุดนี่ทารม,มารู้เราจะเข้าไปพบกับทารม,มารู้คุ้งอีกครั้ง ไม่ได้เข้าเลย Hmm. เอา้านี่ไงถึงไม่เข้าไปแต่เขาก็ออกมาอยู่ดีคุณเ,เท่าแกโอ้ oh, นายเข้าใจนะนายเองก็เป็นหมา สมกับเป็นนกหมาอยงยิงด้วยล่ะมันพลาดเลยเป็นเท่าแก่ที่ชาาจริงๆเน ขานาดกูคุยกับไอ้มอนมาตั้งหลายเดือนกูยังไม่เคยรู้เรื่องที่มันพูดเลยนะ แต่ว่าแต่แต่ท่อแ,แก่เขาเห่าไม่กี่ทีเองนะ ช่างมันเถอะคือกูวันแมนอาร์มี่อยู่แล้วไม่ว่าจะซีศูนย์หรือซีหกก็ตามแต่ว่านั่นไม่ใช่ปัญหาปัญหาก็คือว่าเออช่างเลกไม่มีก็ได้แค่หาตรงที่ว่าทะเลาะรู้ว่าเห่าสองสามทีแล้วมึงปฏติดประต่อเรื่องราวได้ขนาดนี้หมาเนี่เป็นสิ่งมีวิถีอศัศจรรย์จริงเลยแมวก็เช่นกันครับเพราะนั้นเลิกทะเลาะกันได้แล้วนะว่าหมาหรือแมวอะไรเจ๋งกว่าโอ้ที่นี่น่ะเหรอไม่สิมันต้องข้างล่าง ถ้าข้างล่างก็เ,เดี๋ยวนะออกทางนี้ไปวะไม่ได้ไม่ได้ไไดนี่ตันเดือดเหยออายากาจะไปปินต้นไม้เล่นไหมอืมข้างล่างก็คือไอ้โพรงที่เราเคยไปเล่นในเรื่องเควสอา่าเรียกเควส์แล้วะเควสตำนานของอายากามันก็ใช้สถานที่คนะุ้มดีเนาะคือนับตั้งแต่2.0ยยันตอนนี้มันก็ยังคงใช้ สถานที่วนไปวนมาได้เรื่อยให้เ,เพื่อนก็ไม่คุยกันก่อนหรอเพื่อนนึกว่าจะคุยก่อนอะไรนี้ไม่คุยแล้วซัดเลยนะ อืมแน่นอนสิเพราะกูมาที่นี่บ่อยอยู่นะ ไม่ได้ได้ครับ แน่ใจนะว่าจับกลับไปตะกี้ตอนกูกดอันติคือมันแตกเป็นเสียงๆเลยแน่ใจนะว่าประกอบร่างกายเป็นชิ้นกลับไปได้อะให้เราก็ไม่รู้ว่าให้จับเป็นแล้วกดอันติไปเลยอันติที่มีซีสามอะโอเคครับ เท่าแก่เขาเก่งนะครับก็ขอบคุณเท่า,ทาแก่เปิดเช็คไหม<า>มันจะต้องเป็นขอบแบบไหนไงวไหมรูทนี้ผมไม่รู้ด้วยสิผมรู้แค่ว่า Hangout g o r o มันมีจุดขายอยู่ที่คุณทีนะแต่ว่าลุนเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณทีนะเลยแม้แต่น้อยเพราะว่าเราตัดสินใจที่จะแยกออกมาจากสำนักพิมพ์แย่เพราะงั้นมันก็เลยจะเป็นเนื้อเรื่องใหม่ๆอ่ะไหนมาดูสิข้อดีของการเล่นช้ามันมีอยู่อย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมก็คือเนื่องจากว่า ผมและมั่นใจว่ารวมถึงคุณผู้ชมหลายคนเนะี่ยอาจจะเป็นพวกแบบตามลีกเพื่อที่จะดูว่าเออตู้หน้าจะมีตัวละครอะไรเข้าอาวุธอะไรเข้าอะไรอย่างเงี้ยเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่ได้อยากสปอยในเรื่องตัวเองหรอกแต่ว่าอยากจะตามแค่เรื่องตัวละครจะได้วางแผนการชาถูกแต่ว่าแน่นอนว่าบางทีตามลีกมันก็จะเจอทั้งสิ่งที่อยากเห็นและไม่อยากเห็นข้อดีของการเล่นช้าก็คือผมลืมไปหมดแล้วว่าลูก ฉากจบของแองเอาของโกโลเนี่ยรวมถึงโทมัสที่ผมยังไม่ได้เล่นเนี่ยมันมีรูปฉากจบแบบไหนบ้างลืมอ๋อของทหารที่ตาย นันเป็นภาระที่นายแบกรับอยู่และมันหนักต,ตอนนี้ทุกอย่างตอนนี้ทุกอย่างโอเคแล้วนะ เฮ้ยหน้าลูมีนตอนมาโอเขาสวยอะอดีหน้าหน้าลูมีนตอนมาโอกโกโรคือแบบสวยมากเลยความทรงจำครั้งสุดท้ายขอให้ฉันได้ไว้อะไรให้พวกเขาอีกสักพักซึ่งสวัสดีครับคุณยายโคมากีครับยังยืนอยู่ตรงนี้เลยเถ้าใครจำได้ครับรูทที่คุณยายเขาให้ใบอยูกี่สมบัติให้เราหลายใบด้วยกันอ่าโอเค ไม่เป็นการเสียเวลาและความยาวคลิปที่เวเ้นเวอร์เลยไม่จำเป็นเราจะไปสู่รู้สุดท้ายของโกโรกันเลยซึ่งก็คืออันนี้ที่ยังล็อกอยู่และผมคิดว่าผมรู้แล้วว่าจะต้องไปยังไงไปครับมีวาร์ปก็ใช้วาร์ปเหมือนเดิมสวัสดีโกโรรอบที่5ใช่รอบที่5เพราะว่าโกโรมี5รูทสกิป เหมือนเดิมช่วงแรกจากนั้นตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราต้องตอบอยังไงอย่างแรกก็คือเราจะต้องเลือกรูทที่ให้พวกเราช่วยโกโรชนะจุดอ่อนในการต่อสู้กับบูลลี่แย่ซึ่งแย่จะมาบูลลี่โกโร่หลังจากนั้นเราก็จะ้องเลือกตอบว่าฉันน่ะจะแสดงเป็นผู้หญิงแบบที่โกโรไม่ถนัดในการรับมือให้ได้น่าจะเป็นอางนี้ เคยเจอแบบนี้มาก่อนไหมอืมงั้นเดี๋ยวกูเป็นแม่ค้าให้ก็แล้วกัน คุขนาดนั้นเลยไม่ต้องเล่นใหญ่ขนาดก็ได้ไหมแต่เอาเหตตามใจเขาหน่อยโอเคครับชัดเจนว่านี่คือทางเลือกที่ถูกต้องในการเปลี่ยนรูทซึ่งต้องขอบคุณว่าหลังจากที่ผ่านมา4เวฟอันนี้คือเวฟที่4เพราะว่าเวฟแรกก็คือ5คนแรกป้าห้หรือ4ีคนคนแรกที่มีพวกเบนเน็ตบาบาร่าอะไรพวกนั้นอะแล้วเวฟที่2ก็คือโนเอลพาร์ทส เวฟที่สามก็คือไอ้เจ้าโทมัสก,กับซายูเว็บที่สี่ก็คือเว็บนี้โกโลกับปุยหลังแก้ความมาสี่เว็บเนี่ยมิโยโยมันก็ทำให้การเล่นแฮงเอาท์เข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นก็คือไม่ต้องสลับรูทซ้อนรูทภายในคำตอบหลายแบบให้มันดูเข้าใจยากแ,แค่เล่นไปเรื่อยๆเ,เราก็จะสามารถจบทุกรูทได้อืม ร้านขายของชำสุกุมโมโมโนมีขายทุกอย่างเงาพอสองหมืห่นฮะง่ายง่ายกันเลยเหรองั้นสองแสนอ่ะให้กูไหมไอ้หมอนี่มัน the the มไม่มีความรู้เรื่องเงินเลยนี่หว่า เป,เป็นสิ่งที่นายสนใจไม่เคยซื้อของอะไรให้ตัวเองเลยไงชิ้นปแปรงหวีหาง่ะทำกงนมาแสนหนึ่งอืมถ้าอยากจะต่อรองราคาก็ทำตามที่ฉันพูดถอดเสื้อผ้าซะไปเดี๋ยวเกี่ยวนะ What มึงจะคิดอย่างนี้ไม่ได้นะฮะเค้กไม่มีหรอกไอสัตว์ต่อให้เค้กที่แพงที่สุดในโลกก็ไม่ควรจะถึงหนึ่งแสนป่ะว่าแต่หนึ่งแสนโมล่านี่มันกี่บาทหรือกี่ดอลล่าเทียบกับราคาพวกเหรียญบิตคอยมันเท่าไหร่วะแต่มันไม่น่าจะถึงนะเค้กราคาแสนนึง เออเดี๋ยวนะฟาตุยที่มีบุคลิกเป็นแบบนักค้าอะไอเทียบูไม่อยากนึกถึงมันเลยวะถ้ามึงพูดถึงฟาตุยที่ทำนิสัยเป็นเรื่องการค้าขายแล้วมีเงินเป็นก่อเป็นกรรมในมือกมไม่อยากนึกถึงมันเท่าไหร่ไม่ชอบแล้วตอนนี้มันมีอยู่คนเดียวแล้วแ่ะเพราะว่าคนนึงก็เป็นขี้เท่าไปแล้วอีกคนก็หายไปแล้ว ชิงไปพร้อมกับโนซิสคนที่ติดต่อได้และมีบทบาทในเรื่องมันก็เลยเอ,อยู่บนเดียวแต่คงไม่เกี่ยวหรอกมั้งแค่พูดถึงเฉย นี่กูตอบแทนสาวๆเลยแล้วกันนะถึงแม้ว่ากูจะไม่ได้สนใจในตัวมึงเพราะว่ากูเป็นผู้เล่นชายแต่กูคิดว่าตัวมึงที่เป็นหมาหน่อยตอนนี้ก็ดีแล้วนะไม่ต้องเป็นหมาล่ำหรอกเป็นหมาหน่อยมึงอยากเป็นแบบอิโต้มึงอยากเป็นแบบอิโต้ โอนี้โมเดลจงหลีทำไมช้อยเยอะอยจังวะในเมื่อจะเล่นแล้วก็ต้องเรียกคนมาเพิ่มสักหน่อย ดูเหมือนฉันจะแสดงได้เหมือนมากเลยนะฮะฮะแล้วฟาตุยไปมาทำไ้เฮี้ยตรยงนี้อ่ะเอ้าแล้วเป็นไทยเอาให้เราเล่นโกโล่้วยไอ้เฮี้ยกูไม่ได้เอาทีมหินมาไม่เล่น โกโลมันเหมาะกับทัพทีมหินไม่ใช่ทีมหินจะเล่นทำไม,ไมเล่นคือทีมหินมันเป็นทีมเฉพาะเจาะจงตั้งแต่ตัวดามเมเไปจนถึงตัวทรัพคือถ้าไม่ใช่หินด้วยกันก็ไม่รู้จะเล่นไป่ทำไมประสิทธิภาพมันออกไม่เต็มที่โอ้เกียดไอ้นี่เวลามันเปิดโล่มาเดี่เอาน้ำมาลองนึกภาพว่าวเราเป็นโกโละเราจะละลายโล่เมนยัไง ตบปลึกเนี่ยโอ้คอโล่หน่อยอไหนเล่นอนันตไหนสิทำอะไรได้วะยังไม่ได้อ่านสก,กิลโกโลเลยไม่รู้ว่าทำอะไรได้เอากรกดกมุ้งด้วยกันแล้วก็ววปิดท้ายด้วยกันขิวเลือดคืนให้อายากาศเอาไม่หมดอ่ะเอ้ยแล้วทำไมอยู่ๆฟ้าตัวมันโผล่มางมงแม่งมันต้องการอะไรไม่ต้องเบ่งกลอบ โอเคหมดแล้วสองเว็บลอะไรเนี่ยก็ไม่ควรทำตั้งแต่แรกแล้วดังนั้นคำตอบมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น เดี๋ยวกูเป็นแย้ให้ต้องกล้าที่จะร้องของแบบเนี้มันต้องกล้าที่จะร้องนะเพื่อนนะ สรุปคือเราทำทั้งหมดนี้เพราะว่ามึงไม่อยากโดนแย้บุลี่ใช่ไหมมันแค่นั้นเลยใช่ไหมอ่ะโอเคก็ก็ก็พอเข้าใจได้อยู่ว่าเข้าใจว่าอะไรดีว่าสัตว์ Are you ready <c oughs> งน,นลย ก็มาดิครับน่ารักจริงๆเลยนะเนี่ยเริ่มต้นตรงนี้เลยดีกว่าเอาหางออกมาสิจ <c oughs> ้าเฮียเฮียอะไรวะเฮียให้ฉันรู้หูเธอหน่อย <c oughs> <c oughs> เหมือนใช่ไหม <c oughs> อา้าว <c oughs> ทำไมไม่เหมือนแล้วไอ้ที่มึงเตะท่าตะกี้คืออะไรอะ่ะ นี่มันโมเมนต์ระหว่างชายหญิงเพื่อที่ย้ำเตือนว่าเรากำลังเล่นแฮงเอาท์อยู่นี่เองอ่ะปล่อยครับปล่อยเขาทำแทมไปที่พูดมาก็มีเหตุผล กินเค้กหน่อยไหมหมาน่อยสมเป็นหมาจริงจริงๆมันน่าจะทำเอฟเฟกหางกระดิกแบบแรงๆตอนบอกว่าจะไปซื้อเค้กกินมันจะหามากเลยนะแบบหางกระดิกแบบฟูๆแบบตูดแกว่งเลยใครเลี้ยงหมาจะเข้าใจครับโมเมนต์แบบว่าหมามันเห็นเราที่เราแบบกลับมาบ้านจากที่ทํางานหรือกลับจากเรียนอะไรเงี้ยแล้วหมาแบบว่าหางแบบกระดิกหางจนตูดโยกอะ ลองทำแบบนั้นกับโกโลวดูก็หาดนะีไงปกติไม่ได้กินเค้กอย่างนั้นเลยโอ้ยนั้มันไม่แปลกในค่ายรดนะไม่มีเค้กขายหรอกนะ อยากจะลองชิมเค้กของฉันดูไหมล่ะทำไมคำพูดมันดูแปลกจบใช่ไหมนายพลแห่งวาสัเมีอันนี้คือ achievement สำหรับปลดของคนที่จบทุกรูทแล้วซึ่งก็คือเราเพิ่งจบไปตะกี้นี่ดูนี้โอเคน่ารักดีโกโล่มันดูหน้าตาดูหน้าตาปัญญาอ่อนเดี่ยแต่ปัญญาอ่อนแบบน่ารักของหวานนั้นเยี่ยมที่สุด สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการมีความสุขยังไงล่ะโอเคก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเควสแฮงเอาท์ของโกโรปฏิบัติการพิเศษของในพลสี่ขาเราเข้าถึงตอนจบทั้งหมดแล้วนะครับผมไม่มีรูทอะไรตกค้างทั้งสิน้นแล้วก็ปลดล็อกรางวัลเป็นไพ่โมจิมทั้งหมด60เม็ดนะฮะกับรางวัลอื่นๆอ,อีกเล็กน้อยนะผมและ ที่สำคัญที่สุดคือมันไม่ได้จบแค่60เท่านั้นแต่มันยังมีนี่ครับ achievement อีก20และ5และ5รวมกันทั้งหมดเป็น90เมตรท่วนซึ่งก็เหมือนจะเยอะแต่แม่งยังไม่ถึง1โลด้วยซ้ำก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ hangout g o r o ซึ่งเปิดตัวมาให้เล่นตั้งแต่ต้นแผด2.3 แต่ผมเพิ่งจะมาเล่นมันท้ายแพท2.3ซึ่งเดี๋ยวเนี่ยวันนี้ตีห้าเซิร์ฟมันจะปิดเปิดอีกทีประมาณ9-10โมงเชา้าพร้อมกับเวอร์ชัน2.4เวอร์ชันใหม่และตู้เซียวกับเซิร์นเฮอร์นะครับผมก็เดี๋ยวผมว่าผมจะกดกาชาตู้เซิร์นเฮอร์ซะหน่อยรอติดตามกันได้สำหรับใครที่อยากดูคอนเทนต์กดกาชาแล้วผมคิดว่าผมน่าจะกดเยอะด้วยไม่รู้ว่าจะถึง46หรือเปล่าคงจะกดเท่าที่มี เพราะว่างบมีจํากัดเหมือนกันช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีครับอะไรอะไรก็ยากเนาะก็นั่นแหละครับสําหรับใครที่หลงมาดูหรือดูโดยตั้งใจก็ตามนะผมถ้าดูแล้วถูกใจประทับใจหรือตลกปกหาดูแล้วได้ความรู้สึกด,ดีอะไรยังไงไปก็ฝากกดไลค์กด s u b s c r i b e ชนะผมกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ฝากว้เท่านี้ขอบคุณมากครับ